สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาทำน้ำยาขนมจีนนะคะ แบบใส่กะทิค่ะ มีกระเทียมข่า ตะไคร้ หอม พริก กระชาย เอาไปบดนะคะ บดให้ละเอียด นี่เป็นเนื้อปลาซาบะที่จะใช้ทำขนมจีนวันนี้ค่ะ มีตีนไก่ ต้มให้เปื่อยนะคะ แล้วก็มีเลือดเป็ดค่ะ เอามาลวกค่ะ ต้มนิดๆ ไม่ต้องถึงกับต้มมาก ตอนนี้ก็ใส่กะทิลงไปนะคะ ใส่น้ำเปล่านิดนึงให้เป็นหางกะทิค่ะ แล้วก็รอให้เดือด คนๆนิดนึง พอเดือดแล้วก็ใส่ของที่เราไปปั่นนะคะ ก็จะเป็นพวกหอม พวกกระเทียม พริก พวกกระชายค่ะ แล้วก็รอให้เดือดนะคะ ใส่พริกแกงค่ะ พริกแกงแดง เพิ่มสีสันด้วยพริกแกงแดง แล้วก็รอให้เดือด เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อปลานะคะ สีสันก็จะเริ่มเปลี่ยนไป กลายเป็นสีเหลืองทอง แล้วก็ใส่ตีนไก่นะคะ ตีนไก่ต้มยังไม่เปื่อยจริงๆนะคะ ก็เลยเอามาต้มกับน้ำยาขนมจีนต่อ วันนี้จะทำแบบเข้มข้นนะคะ เพิ่มน้ำเปล่า พยายามคนบ่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้ติดก้นหม้อ เพราะว่ายายก๋งไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะคะ ใส่ใบมะกรูดกับพริกสดค่ะ ปรุงรสกันนะคะ อันนี้เป็นเกลือค่ะ ผงนัว ผงชูรสค่ะ รสดี น้ำปลา ยายก๋งยังไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะ เพราะปกติแล้วจะไม่ค่อยกินปลาร้าเท่าไหร่ ก็เลยจะใส่แค่นี้ไปก่อน ใส่เลือดค่ะ เลือดก็เป็นเลือดเลือดเป็ดนะคะ แล้วก็เพิ่มหางกะทิค่ะ รอให้เดือด ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ สีสันก็เริ่มออก เริ่มน่ากินแล้วค่ะ เลือดหมูไม่มีขายนะ มีแต่เลือดเป็ดนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาจากร้านไทยค่ะ ชิมรสชาตินะคะ ขอใส่น้ำปลาร้านิดนึง ปกติจะไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะ วันนี้ก็ใส่นิดนึง เป็นคนที่กินน้ำปลาร้าไม่ค่อยได้ค่ะ ชิมอีกรอบ น้ำปลาค่ะ เสร็จแล้วค่ะตอนนี้ แล้วก็เราปิดเตานะคะ มาดูกันอีกทีค่ะ หลังจากเสร็จแล้วและก็รอให้ยังไม่เย็นดีนะคะ มากินด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ